ครับสวัสดีครับตัวนี้เป็นรอกของ เบรโอบินะครับเป็นรอก dyna fight นะครับ ตัว spool เขาเนี่ยผมวัดเทียบขนาดกับตัว BG แล้วนะครับตัว spool เขาเนี่ยเท่ากับ ประมาณ BG ระหว่าง 13 ถึง 15 นะครับแต่ความใหญ่ไม่โตเท่า BG 15 นะครับก็ประมาณ 13 ถึง 15 BG 14 แหละครับ ครับตัวนี้เป็นรอก เบรกที่แกนครับเวลาปลากินเนี่ย มันจะ จะบอกยังไงดีเดี๋ยวผม นี่นะครับ spool เขาจะเป็น spool ตายนะครับ spool แบบ ไม่ให้ตัวนะครับ spool อยู่กับที่spool ล็อกอยู่กับที่แต่เวลาเบรกเนี่ย สมมติเวลาเบรกนะจับเบรกอยู่อย่างนี้นะครับเวลาปลา มันดึง ปลามันดึงสายออกไปเนี่ยโรเตอร์เขาจะหมุนนะครับนี่เห็นไหมโรเตอร์เขาจะหมุนถอยหลังได้ หมุนสายออกปลามันดึงไปโรเตอร์จะหมุนออกนะครับเราก็จะมาปรับหนืดตรงนี้นะครับนี่คือปรับหน้ารอกตรงนี้ครับให้มันหมุนออกช้าๆครับนี่คือเสน่ห์ของเขานะครับตัวนี้นี่ เห็นไหมครับมันจะหมุนหนืด มันมีเสน่ห์ครับตัวนี้ เนี่ยมันจะหมุนหนืดมากครับเนี่ย เห็นไหม ครับใช้งานได้ปกติครับรอกหมุน นุ่มลื่นเลยนะครับ รอกหมุนไม่มีสากมือนะครับนี่ รอกหมุนทางซ้ายครับทางซ้าย ซ้าย ตัวปรับเดินหน้าถอยหลังใช้งานได้ปกติครับ ครับ ปรับ เดินหน้า ใช้งานได้ปกตินะครับ เกลียวแขนก็สามารถพับเก็บ ได้นะครับ พับ เวลาเดินทางก็พับเก็บเข้าไปได้เลยครับ เป็นรอกแนววินเทจนะครับระบบการทำงานแบบนี้เป็นแบบเบรกที่โรเตอร์นะครับ ครับ ล้อหมุนลื่นดีครับหมุนนุ่มลื่น smooth ดีครับ ครับ ก็เป็นรอกแนวสะสมอีกตัวนะครับ roller หน้ารอก ดีดแข็งแรงดีครับนี่ รอกตัวไม่ใหญ่มากนะครับ รอกขนาด มาตรฐานทั่วไปโดยวางบนฝ่ามือนี่ครับ Roller เป็น roller สักแกะเป็น2ชั้นนะครับ ตัว roller เขาเองก็จะเป็นเซรามิกสีชมพู หรือว่าซิลิคอนผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกซิลิคอนหรือเซรามิกนะ หมุนใช้งานได้ปกติครับ ก็สนใจยังไงก็ ทักเข้ามาอีกทีแล้วกันครับ